สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel กันนะครับวันนี้เรามาพบกับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันแล้ว เย้ หัวข้อวันนี้ไม่ได้อะไรก็อยู่ง่ายๆพอดีมีคนถามไว้ ก็เดี๋ยวเราทำไว้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับ กับ trick ในการผ่านด่าน 9 10 11 ในเนื้อเรื่องนะครับสำหรับใครที่ติดอยู่ โดยหลักๆ คือใครก็ไกด์ตั้งแต่แบบแนวทางการแก้เขาเรียกว่าอะไรแนะนำทีมตัวที่จะลงแล้วก็แนะนำของและอุปกรณ์การอัปเกรดว่าต้องถึงประมาณไหนด้วย เพื่อให้ผ่านด่านนี้ง่ายๆนะคะประมาณนี้เลย ก็ดูจบยังไงก็ผ่านแหละ แต่แค่คุณต้องทำของให้มันถึงประมาณที่บอกด้วยไง ก่อนเริ่มอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจด้วยพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่บูธพร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็น exclusive พร้อมกับแคทคนสวยเห็นเปล่าเห็นเปล่าแล้วก็เหล่ากองทัพ player สุดฮอตนะครับ เป็น 10 เลยนะทุกคน พร้อมทุ่มของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาททุกคน กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน กิจกรรมแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis เราก็มีนะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลย งานสุดยิ่งใหญ่ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ตุลานี้ ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop นะคะ ทั้งนี้ขอพูดนิดนึงนะครับ จริงๆ ด่านมันจะยากอยู่แค่ตรงแบบด่าน10 20 30 แต่ที่เขาติดกันก็อันสุดท้ายเนาะแบบ30 40 อะไรอย่างงี้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เช่น spoil บอชั้น 10 มีแช่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลย มาครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลยที่ด่าน 9 ไอ้ที่ติดกันก็ด่าน 9 30 เนาะอันสุดท้าย คือเราเนี่ยมันจะเจอกับบอสลาเนียนะสำหรับขั้นต่ำของชั้นนี้นะแคทอยากแนะนำว่าจะต้องมีของสวมใส่สัก 5 ดาวบวก 9 ถึงบวก 2 แล้วกัน แล้วก็ตัว DPS 6 ดาวกับพวกตับ 5 ดาวอะไรเงี้ย จริงๆก็พอผ่านแล้วนะมาพูดกันนิดนึงว่าทำไมคนถึงไม่ผ่าน เพราะมันมีกิมมิกอะไร ไอตัวบอสลาเนียนะคะ มันสามารถแช่แข็งทีมเราได้นั่นเอง เพราะงั้นการที่เราจะผ่านได้ เรามีตัวแก้ทางอะไรบ้าง ตัวที่จะแก้ทางได้มันจะมีเฟิงเยี่ยน ตัวเฟิงเยี่ยนเนี่ย มันจะมี skill passive ที่ทำให้ทีมเราไม่ติดแช่แข็งแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นแค่เราเอาตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีม มันก็สามารถ กันแช่แข็งได้แล้ว แล้วจริงๆ ตัวละครนี้อ่ะมันแค่4ดาวค่ะคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีกันเกือบหมด แต่เราต้องพยายามเอามันมายืนถึกๆ แล้วก็ไม่ให้ตายด้วย ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเกียร์เราน้อยนะ ก็คือบังคับเลย ถ้าเรามีเฟิงเยี่ยนเนี่ยก็ส่วนมากคิดว่าผ่านเลย แล้วก็อีก 4 ตัวนะคะ แน่นอนก็ฟรีสไตล์เลยตามที่ได้ผ่านๆด่านกันมา หรือทีมทั่วไป General ที่ทุกคนมีกันพวกราเชล เอสเทโอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาลีน่ามา sup แค่4ตัวนี้ก็ผ่านแล้ว มาต่อกันนะครับกับด่าน 10สำหรับด่าน 10คนที่ติดเช่นกัน อยู่ที่ด่าน 10 30 ชั้นสุดท้ายนะคะสำหรับด่านนี้มันมีกิมมิกอะไรคือทั้ง2 wave ของด่านชั้น 30 เนี่ยบอสอะสามารถใช้ debuff death กับเราได้ ไอ้ debuff death เนี่ยคืออะไรมันเป็นสถานะป่วนที่ ตีแล้วทำให้ติดตัวละครอีกฝั่งแล้วก็พอครบ3 turn turn ต่อไป ตัวเราก็จะตายทุกคนมันก็เลยแบบวุ่นวายไงถือว่าเป็นการเร่งให้เราต้องเก็บอีกฝั่งให้ไวที่สุดอะไรประมาณนี้แต่อันเนี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดเรามีน้องแมวลีโอ เอ้ยตัวเสือคือที่เรียกน้องแมวคือมีคนในไลน์บอกคัดว่าอันนี้มันเป็นแมวค่ะก็เลยแบบเพื่อนๆคิดว่าตัวนี้มันเป็นเสือหรือแมวครับบอกคัดทีแต่คัดคิดว่ามันเป็นเสือนะ คือมันก็ลีโออ่ะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนอกเรื่องก็แค่มีตัวเสือลีโอเนี่ยอยู่ในทีมก็มีสถานะกันเดทได้แล้วนะครับแค่นั้นเลยแค่เอาตัวนี้เข้ามาในทีมชั้นนี้ก็เล่นตามปกติแต่ว่าประเด็นคือมันก็จะเหมือนเหลือเสียตำแหน่งหนึ่งอันมาเป็นตัวลีโอแล้วก็ที่เหลือก็จัดเซตตามปกติสำหรับในเรื่องของอุปกรณ์สำหรับด่าน10ควรมีก็อาจจะต้อง ทำของเริ่มให้ถูก stat มากขึ้นกับหน้าที่ของตัวละคร ของตัวเองอย่างพวก DPS แน่นอน เราก็ต้องเริ่มมีการเจาะรูเพิ่มอุปกรณ์กันแล้วนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยมันทำให้ stat เราเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะแล้วมันก็ทำให้เราผ่านง่าย คือจริงๆอ่ะทั้งหมดอ่ะตอนที่คัดผ่านอ่ะคัดบอกเลยว่าคัดก็ไม่ได้ใส่ลีโอเข้ามาในทีมแล้วมันก็ผ่านด้วยนะมันก็มีความแล้วแต่ดวงด้วยคือตัวที่มันติดเดทแล้วไปตายก่อนมันก็ไม่ใช่ตัว DPS อ่ะแล้วมันวนมาตัว DPS แคทก็เก็บมันได้หมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผ่านได้เคสหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดอยากผ่านสบายก็ใส่ลีโอไว้การันตีผ่านได้แน่นอนก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UG4 นะคะ UG4 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ต ไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริงๆ ตัว MVP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UG4 นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะคัดมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย ต่อไปนะครับชั้น 11 นะครับชั้นนี้ถึงแม้ภายนอกจะเป็นด่านมุงมิงน่ารัก เหมือนด่านต้นเกมอะไรก็แล้วแต่พวกโบลิ่งต่างๆโบลิ่งใส่หมวกนะคะ แต่ปัญหาหลักของด่านนี้เลยคือฮิวไม่หยุดแม่งฮิวอยู่นั่นเก็บนานจนง่วงเนี่ย ฮิวทั้งทีมทั้งอะไรอย่างงี้ถูกปะ ก็เป็นอุปสรรคให้เรา โดยที่ตัวที่จะมาแก้ทางอันนี้ ก็คือตัว S นั่นเองที่เกมได้มีแจกไว้ สำหรับทีมใครที่มี S อยู่แล้วก็ไม่ได้น่ามีปัญหาเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่เอา S ออกไปแล้ว คุณก็ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็สามารถเอา S เนี่ยวนกลับมาใช้ได้เลยนะครับ ตัว S เนี่ยมันยังไงมันมีอะไร คือมันจะมี skill ที่ทำให้การฟื้นฟูของศัตรูเนี่ยลดลง ก็คือช่วยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันฟื้นเลือดได้ ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยปะตัดฮิวว่างั้นแหละ ส่วนสล็อตอื่นๆ สิ่งที่ควรจะทำก็คือ สล็อตที่ 5 เนี่ย เราก็ควรจะต้องมีตัว heal ด้วย จะเป็นพวก คารอนยูอีอะไรอย่างงี้ก็ได้ตัวฮิตใครๆก็ชอบคารอนมากกว่า แต่ถ้าเกิด เราไม่ได้ใส่ heal อันนี้เราจะใส่เป็นอีวานก็ได้สร้างเกาะอะไร จริงๆ ภาพรวมของด่าน 11 เนี่ย ถ้าในส่วนของอุปกรณ์ตอนนี้เราก็ควรจะเริ่มทำอุปกรณ์ให้มันบวก 12 ทุกตัวแล้ว แล้วก็พวกตัว DPS เนี่ย ก็ควรที่จะเจาะรูอุปกรณ์ให้ครบแล้วด้วยสำหรับตัวฮิลก็ควรจะเจาะรูอุปกรณ์ด้วยเช่นกันนะ มันได้แบบแต่คือถ้าใครนั่นแหละ คือถ้าเกิดทำนาครบแล้วเนี่ยก็คิดว่า ถ้าคุณยังทำไม่ครบอันนี้แล้วคุณอยากมาลองเสี่ยงดวงแล้วมันไม่ผ่านโดนตีตาย ตีไม่เข้าอะไรเงี้ยแน่นอนก็ต้องกลับไปฝากอุปกรณ์เพิ่มนะครับรวมถึงการทำช่องตัวละคร ต่อมาถึงด่าน 12 แล้วนะครับ จริงๆ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่พูดเผื่อไว้ก่อนเลยเพราะจริงๆด่านมันแทบไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นด่านธรรมดาสิ่งที่ เราจะต้องเริ่มมีแล้ว คือเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็น 6 ดาวส่วนใหญ่ แล้วก็บวกอย่างน้อย 12 ด้วย แล้วก็มีการเจาะรูอุปกรณ์ให้กับตัวละครเราเพิ่มอีก นอกจากนี้เราก็ต้อง re stat มาเพื่อให้มันตรงสายด้วยนะครับ กับหน้าที่ของตัวละครสำหรับตัวทีมแคทเนี่ยแคทเน้นเป็นทีม standard เลย มีตัวราเชล แทโฮ อีวาน แล้วก็มีลีน่า แล้วก็คารอนแต่บางทีจริงๆที่ผ่านมา ถ้าทุกคนได้เห็นในไลน์จริงๆไม่ใส่คารอนก็มีบิสกิตมันก็ผ่านเหมือนกัน แต่เพื่อนก็จะจัดเอาได้เลยสำหรับเทคนิคคือ อย่างที่รู้นะเกมนี้เราแบบ สายถึกกำลัง meta ตอนนี้คัดเปลี่ยนมา ทำเป็นทีมสายถึกยืนนาน ให้เราตายยากก็จะได้วน skill cooldown มาเพื่อทำ damage ต่อสำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ เราอาจจะเริ่มเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมาเป็นสัตว์เลี้ยงที่เน้นเพิ่มพลังป้องกัน อย่างพวกน้องเทวดาน้อยของแคทอะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้าใครมี ก็คือทำให้เราถึกแล้วก็ยืนได้นานขึ้นแล้วแบบชิลขึ้นมากเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นสำหรับด่าน 12 ขึ้นไปอะไรเงี้ยแคทขอเน้นย้ำเลยนะว่าตอนนี้เราต้องเริ่มหัดมาทำเป็นพลังป้องกัน มากกว่าพลังโจมตีแล้วนะทุกคนไอตัวพลังโจมตีอาจจะเน้นที่ตัว DPS สักหนึ่งตัวนอกนั้นจะต้องเป็นพลังป้องกันแล้วแหละ เกมนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้เหมือนเกมอื่น แบบเกมอื่นไม่ damage ล้วนเนี่ยเกมนี้ก็แต่ meta ถึกกำลังโหดทุกคนประมาณนี้เลย ถ้ายังไม่ผ่านก็ต้องอัพของเพิ่มนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้ สิ่งที่สำคัญมันก็จะมีเรื่องการเลือกตัวละครแก้ทางให้ถูกต้องแค่นั้นเลย โดยทีมที่แคทแนะนำไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราใช้แล้ววนเวียนกันอยู่แล้ว มันเปลี่ยนแค่ตัวเดียวหรืออะไรเงี้ย ปั้นแล้วใช้ได้ยาวๆเลย แต่ในเคสที่แบบเราทำตามทีมแคทแล้วยังไม่ผ่านมันน่าจะติดเรื่องเรายังไม่ได้ทำอุปกรณ์ฟาร์มอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็วนไปฟาร์มวัว7หาอุปกรณ์6ดาวตรง stat อะไรเงี้ยมาใส่เพิ่มก่อนได้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่ผ่านง่ายๆอยู่แล้ว แบบเฮ้ยมันง่ายชิลจังก็แปลว่าเกียร์คุณเยอะพอ บางตัวไม่ต้องใช้ตัวตรงตามแคทมันก็ผ่านได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เลย และที่สำคัญทุกคนฟังมาถึงขนาดนี้ใครยังไม่กดไลค์กด subscribe ฝากกดแทนกำลังใจให้แคทด้วยนะครับเย้ฝากกดให้แคทหน่อยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วย ช่วงนี้ก็มีมาไลฟ์ด้วยสลับกัน เมนให้กำลังใจกันได้นะทุกคน เดี๋ยวคัดไปก่อนแหละเพื่อนๆถึงไหนแล้วก็ คุยมามอยกันได้เหมือนกันนะ ไปก่อนนะคะเจอกันจ้าคลิปหน้าบาย